สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปพิเศษ คลิปสุดท้ายประจำปี 2024 กันนะครับ ตามที่เราคุยกันไว้ในคลิปที่แล้ว ที่ให้เพื่อนๆมาคอมเมนต์ feedback หรือ Q&A คำถามต่างๆกันเข้ามา แล้วผมจะมานั่งอ่านตอบทั้งหมดในคลิปนี้ครับ ไม่รอช้าเริ่มด้วยคำถามแรก จากคุณ JG16X ถามมาว่าร้านเติมเกมที่ถูกและดีที่สุดในเมืองไทยคือร้านไหน แม่คนดูช่องเราเนี่ยรู้งานจริงๆ ช่วยกันทำมาหากินได้ดีมาก เพราะร้านนั้นก็คือ Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ถูกและดีที่สุดในเมืองไทย ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าถึงเกือบแสนราย ปัจจุบันผู้ติดตามอยู่ที่ 99,000 แล้วนะครับ ขาดอีกแค่นิดเดียวจะครบ 100,000 แล้ว ใครยังไม่ได้กดไปช่วยกันหน่อยนะ เพราะร้านนี้เขาเติมผ่านเว็บไซต์รวดเร็วทันใจ คลิกผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย โอเคมาคำถามแรกจริงๆแล้ว จากผู้ชมทางบ้านนะครับถามว่าทำไมถึงต้องตั้งชื่อช่องว่า Rednight คือความจริงแล้วเนี่ยชื่อแรกสุดของช่องเลยก็คือ Long Night มันมาจากอีเวนต์ Long Night ที่ตัวละครในซีรีส์ Game of Thrones พูดถึงตลอดว่า Winter is coming ผมชอบคอนเซปต์เรื่องเล่า Long Night ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ช่วง 8,000 ปีก่อนซีรีส์จะเริ่ม คือมันเป็นความหนาวที่โหดร้ายและยาวนานมากๆคอนเซปต์นั้นมันเจ๋งดีครับก็เลยเอามาตั้งชื่อ แต่พอ Long Night ครั้งที่ 2 มาถึงจริงๆในซีซั่นสุดท้ายแม่งห่วยแตกระยำมาก ผมผิดหวังก็เลยจะเปลี่ยนชื่อ เลยคิด concept art ประมาณว่ากลางคืนที่ท้องฟ้าสีแดงจากพระจันทร์สีเลือด อะไรงี้ก็ดูดีอยู่นะ เลยเปลี่ยนเป็นชื่อ Rednight ประมาณนี้เลยครับ ต่อไป ปีหน้าแอดคิดว่าทีมไหนจะแชมป์ Paper Rex พอไหวไหม คือผมมองมาตลอดว่า Paper Rex มีโอกาสเสมอครับ ในเรื่องตัวผู้เล่นถือว่าได้มาตรฐานอยู่แล้ว แต่วิธีการเล่นของพวกเขาที่ผ่านมา บอกตรงๆว่าสไตล์การ Cause the Chaos เนี่ย มันพึ่งพาโชคชะตาและฉาบฉวยไปหน่อย ทั้งการดันไม่ยั้ง การ gamble stack size เดาถูกก็ชนะเดาผิดก็แพ้อะไรแบบนี้เนี่ย มันทำให้ทีมขาดความเสถียรเวลาเจอทีมที่ผู้เล่นอ่อนกว่า อาจจะดูเหมือนชนะแบบ dominant ไปเลยก็ได้ แต่พอเจอทีมที่ผู้เล่นระดับเท่ากันหรือสูงกว่า โดยเฉพาะนอกโซนนะครับ เขาจะมองเห็นช่องว่างใน chaos นั้น และทำแผนให้ย้อนกลับไปเล่นงาน Paper Rex เองได้ โดยเฉพาะการจัด comp เฉพาะตัวของ Paper Rex เองเนี่ย เขาแอบจะพึ่งพาการ perform ของผู้เล่น ให้ข่มฝ่ายตรงข้ามได้ แต่ว่ายุคหลังๆที่เราเห็นได้ชัดกันเลยนะครับ คือในเวทีระดับอินเตอร์ มันแทบจะไม่มีการ diff เหมือนเมื่อก่อนแล้ว จะชนะหรือแพ้อยู่ที่การ default setup mid round counter และการ move ต่างๆใน map และผมมองว่าปีหน้าเนี่ยความห่างของ skill ผู้เล่นแต่ละทีมก็จะลดลงไปอีก ถ้าใครได้ดู Vlog Paper Rex จะเห็นทั้งโค้ชทั้งผู้เล่นพูดถึงเรื่องนี้กันตลอด แปลว่าปีหน้าเขาเน้นเรื่องนี้กันแน่ๆ และการขยาย agent pool ทำ comp default เล่นตาม meta ต่างๆ อีกทั้ง map pool ต้นปีค่อนข้างเข้าทาง ผมก็เลยมองว่าแฟน Paper Rex มีลุ้นอยู่ครับ ถ้าใครชอบผู้เล่นชุดนี้เนี่ย ปีนี้ก็เชียร์ให้เต็มที่ เพราะผมคิดว่าถ้า Paper Rex ปรับตัวมากขนาดนี้ยังไม่สำเร็จ ยังไงก็ต้องปรับชุดผู้เล่นจริงๆแล้วในปีถัดไป พูดถึงโอกาสที่ดีที่สุดของ Paper Rex ก็คือ Master Bangkok นี่แหละครับ เพราะทีมส่วนใหญ่ต้นปีจะยังเล่นกันไม่เป๊ะมาก โดยเฉพาะทีมที่เปลี่ยนผู้เล่นเยอะเวลาซ้อมน้อย หรือมีปัญหา role อะไรต่างๆที่เขาต้องใช้เวลาแก้เนี่ย Kick Off เขาก็อาจจะไม่เน้นกันขนาดนั้นครับ สรุปคือ Paper Rex เท่าที่เห็นใน Off Season ก็เรียกได้ว่ามีสัญญาณที่ดีหลายอย่างแล้ว แต่ก็ยังการันตีอะไรไม่ได้ รอดูกันต่อไป คำถามต่อไปที่มีคนถามกันมาตลอดเวลา ถามกันมาเยอะมากที่สุดเลยก็คือ เรื่องที่อยากให้ผมทำ live stream Watch Party ดูแข่งอะไรพวกนี้ คือเรื่องการ stream เนี่ย ผมเคยทดลองหลายครั้งแล้วครับ แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือ บ้านผมมีปัญหาเสียงรบกวนที่ดังมากๆ เพราะบ้านติดถนนเส้นที่รถบรรทุกวิ่งผ่านตลอด และต่อให้ไม่มีรถบรรทุก มันก็จะมีเด็กแว้นมอไซค์ผู้ใหญ่แว้นกระบะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ไหวไหมล่ะ ไปละ ผมลองแก้ปัญหาด้วยการลงทุนซื้อไมค์ dynamic ที่ตัดเสียงได้ดีสุดๆ ราคาอย่างแพง สุดท้ายก็ไม่รอดครับโคตรน่ารำคาญ และถ้าผมรู้สึกรำคาญ คนดูก็คงไม่สนุกด้วย ความจริงการอัดเสียงแบบที่ผมทำอยู่เนี่ย เป็นสิ่งที่กินทั้งเวลาและค่าจิตใจผมมาตลอด เพราะมันต้องพูดพูดหยุดหยุดรอรถผ่าน ไม่สามารถพูดต่อเนื่องยาวๆได้เลย มอไซค์ซิ่งมาแล้ว มอไซค์ซิ่งมาแล้ว โอ้ ยอดไปเลยเว้ย ทำให้ตามปกติคลิปหนึ่งที่อาจจะยาว 25 นาที แต่ใช้เวลาอัดอัดพูดพูดหยุดหยุดไปชั่วโมงกว่า เป็นการทำงานที่ลำบากพอสมควรเลยครับ เพราะฉะนั้นสรุปเรื่อง live stream คงจะยังไม่มีให้ดูเร็วๆนี้นะ ไปดูสตรีมเมอร์ Watch Party เก่งๆ สนุกๆ ในไทยมีเยอะเลยครับ ฝากไปสนับสนุนกันด้วย ส่วนช่องผมเรามาเจอกันในคลิปเหมือนเดิม ผมจัดเต็มให้ทุกคลิปแน่นอนครับ พอจะมีโอกาสได้เห็นพี่ฟิตกับคนอื่นไหม อยากเห็นจัดรายการกับพี่เบส ช่อง Truth eSport อย่างที่บอกครับ ถ้าผมไปนั่งคุยกับคนอื่น แล้วเสียงรถซิ่งทะลุเข้าไมค์ทุก 2-3 นาที รายการเขาน่าจะพังหมดครับ ความจริงมีหลายช่องมาชวนผมไปทำแนวนั้นแหละ แต่ผมลองดูแล้วมันไม่ได้จริงๆ ถ้าจะแก้มันต้องทำห้องเก็บเสียงเป็นแสน แถมต้องเปิดแอร์ตลอดอีก คือการเงินผมไม่ไหวครับ ผม eco ราว จัดทีมวาโลในดวงใจของ Rednight หน่อยครับ อยากรู้ Dream Team ครับ Duelist Derke Sentinel Meteor Smoke IGL วาลิน สแกนเวอร์โนแฟตฮีทโค้ชแฮปปี้และตั้งชื่อทีมว่าหรอยแรง แชมป์ทั้งปีครับทีมนี้ พี่คิดว่าควรเริ่ม turn pro ช่วงอายุไหน แล้วช่วงไหนไม่สามารถ turn pro ได้แล้ว ฝากข้อแนะนำสำหรับคนที่อยาก turn pro เอาจริงๆผมก็อาจจะไม่ใช่คนที่เหมาะกับการตอบคำถามนี้นะครับ เพราะผมก็ไม่ใช่โปร แต่ความเห็นส่วนตัวจากประสบการณ์ผมก็คือ ถ้าเริ่มเล่นวาโลตอน 14 สัก 15-16 ถ้าเริ่มคิดว่าตัวเองมีแวว ก็ลองทำทีมแข่งพรีเมียร์ดูครับ 17 อาจจะแข่งใน tier 2 แล้วถ้ารุ่งจริงๆ 18 อาจจะได้ขึ้น tier 1 ส่วนช่วงที่คิดว่าสายไปแล้วจริงๆ ผมว่าเกินสักที่ 8 ขึ้นไปเนี่ย ถ้าไม่เคยมีประสบการณ์แข่งมาก่อนเลย มันจะยากมากๆล่ะครับ เพราะสังกัดเขาไปลงทุนกับเด็กใหม่ที่ใช้เงินเท่ากัน แต่คุ้มค่าความเสี่ยงมากกว่า ก็คงเลือกไม่ยาก ส่วนข้อแนะนำก็คือ สู้ๆครับก็ลองดูสักตั้ง แต่ไม่ควรเทใจไป 100% นะครับ ให้คิดแผนสำรองไว้ด้วยว่า ถ้าไม่สำเร็จจะทำอะไร เพราะนี่คือพื้นที่ที่มีการแข่งขันสูงมาก คนผิดหวังก็เยอะมากๆเช่นกัน ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยครับ พี่ติ่งทีมอะไรเชียร์ทีมไหน ชอบสไตล์การเล่นทีมไหนนักแข่งคนไหนมากที่สุด เรื่องนี้เนี่ยใครที่ดูผมมานาน จะเห็นว่าผมชอบออกตัวว่าชอบ Fnatic แต่จริงๆแล้วผมไม่รู้ว่ามีใครรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะ คือเราดูแข่งมาเยอะมากๆ ตามแทบจะทุกแมตช์ทุกโซน ได้เห็นเรื่องราว เห็นสไตล์ของคนนู้นคนนี้ แล้วยิ่งเวลาผ่านไปนักแข่งที่ชอบก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งในปีหน้าเนี่ยนักแข่งแต่ละคนก็เริ่มกระจายตัวกันออกไปอยู่ทีมที่ต่างกัน อย่างเช่นผมชอบ stax ใน T1 ชอบมาโกะใน DRX ชอบ Something ใน Paper Rex ชอบ Texture ใน Gen.G ชอบ Derke ใน Wit ชอบ Chronicle ใน Fnatic ชอบ Wood Benji ใน Heretic ชอบ Patitek ในทีม Liquid ชอบ valyn jawgemo ใน G2 ชอบ Narrate ใน Sen อย่างล่าสุดที่เพิ่งดูมาแล้วชอบเลยก็คือ Robbie BK ใน Gentle Mates ครับ คือถ้าจะให้พูดก็พูดได้ทั้งวัน จนปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าผมมีคนที่คอยเอาใจช่วยอยู่ในแทบจะทุกทีมแล้ว ใครชนะก็ happy ใครแพ้ก็เสียใจด้วย บางทีคนที่ชอบก็ต้องมาแข่งกันเอง ความรู้สึกรวมๆของผม มันก็เลยเฉลี่ยกันไปซะแล้วครับ คำถามต่อไป พี่คิดว่าการ toxic เล็กๆ น้อยๆแซวกันของแฟนคลับทีมต่างๆ ส่งผลยังไงบ้างกับ Valorant หรือ e-sport ผมคิดว่ามันคือ passion ของคนดูกีฬา เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ขับเคลื่อน engagement ของกีฬาเลยล่ะครับ ลองไปดูพวก commu ฟุตบอล บาสเกตบอล เมกันฟุตบอล หรืออย่างมวยเนี่ย พวกนั้นแฟนๆเขาหนักกว่า e-sport เยอะครับ เพราะ e-sport อย่างมากมันก็ใส่กันแค่ในช่องแชท แต่กีฬาอื่นเนี่ยมันใส่กันในชีวิตจริง แต่ไม่ว่ายังไงใส่กันที่ไหนยังไงทุกอย่างก็ต้องมีขอบเขตของมันครับ ถ้าเป็นแค่การล้อการแซวกันปกติก็โอเค แต่ถ้าเริ่มลามปามจนเป็นอันตรายถึงชีวิตจริงเนี่ย อันนั้นถือว่าผิดอยู่แล้วครับไม่ต้องสงสัย มีวิธีเล่นเกมยังไงไม่ให้ปวดหลังครับ อันนี้ผมจะพูดรวมๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรที่ต้องนั่งหน้าคอมนานๆ มีโอกาสเป็นออฟฟิศซินโดรมได้หมด ตอนเด็กตอนวัยรุ่นอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึก แต่พอเริ่มพ้นวัย 25 มาเนี่ยจะเริ่มเห็นผลแล้ว ทีนี้จะนั่งหน้าคอมยังไงไม่ให้ปวดหลัง ผมบอกเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะนั่งท่าที่ดี perfect แค่ไหน แต่ถ้านั่งอยู่ท่าเดียวทั้งวันทั้งคืน ยังไงร่างกายก็แย่หมด วิธีแก้ที่ได้ผลที่ดีที่สุดในโลก คือการออกกำลังกายครับ weight training ส่วนแกนกลางลำตัว ขาและหลัง พวก squat deadlift ต่างๆ สลับกับการ cardio เดินวิ่งยืดเหยียด ผมเนี่ยอยู่หน้าคอมวันละ 10 ชั่วโมง ติดต่อกันมาหลายสิบปีแล้วครับ ยังไม่เคยมีปัญหาปวดหลังเลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะได้สร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงไว้ เพื่อ support ท่าต่างๆในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ เพื่อนผมวัยเดียวกันปวดหลังกันเพียบ ทั้งๆที่นั่งหน้าคอมน้อยกว่า ส่วนผมเนี่ยไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ออกกำลังกายครับวันละชั่วโมง เล่น weight ว่างๆก็ไปเดินเล่นวิ่งเล่น touch some grass ครับช่วยได้ทั้งร่างกายและจิตใจ ถ้ารวมชุดเซอร์เซียชุดเก่า ที่มีสแกรี่ครูฟ็อกซูชิบอยเซิร์ฟพี่คิดว่าจะเก่งเหมือนแต่ก่อนไหม คือมันเป็นงี้ครับ ต่อให้ผมเอาลาวเอาออปติกพวกแชมป์ในปี 2022 ผมคิดว่ายังไงก็โดนทีมสมัยใหม่ตบยับหมดแน่ๆ เพราะวิธีการเล่นมัน evo ขึ้นมาเยอะแล้ว แถมตอนนี้แปซิฟิกก็แน่นกว่าเมื่อก่อน และยังต้องแข่งกับเกาหลีตรงๆอีก มันทำให้ต่อให้เซอร์เซียเก่งเท่าเดิม position ในลีกก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วจะถูกดันลงไปเยอะเลย แต่ถ้าให้เดาว่าสมมุติมารวมตัวกันเริ่มต้นใหม่ในปีนี้ ก็คงจะอยู่กลางตารางของแปซิฟิกนั่นแหละ แต่ผมว่าเป็นไปได้ยากแล้วครับที่เขาจะกลับมารวมตัวกันครบ เก็บ moment ดีๆไว้ในความทรงจำดีกว่าครับ ตั้งแต่ดูแข่ง Valorant มา คู่ไหนดีสุดและมันที่สุดครับ เอาที่จำอยู่ในโสตประสาทได้ทุกราวเลยก็คือ รอบชิง Fnatic LOUD ทัวร์ Lock In ครับ ถึงการ comeback ประเภทนี้จะเกิดขึ้นได้ เมื่อ 2 ปัจจัยรวมกัน คือฝ่ายนำทำเสียเอง และฝ่ายตามตามบทเก่งแก้เก่งด้วย แต่มันสนุกได้เพราะกองเชียร์ด้วยครับ บราซิลเขาเชียร์กันโหดจัดแบบขนลุกเลย แต่ถ้าเอาปัจจุบันก็เซน Gen.G Masters มาดริดครับ มันเป็น moment ปาฏิหาริย์ที่ผมเดาสกอร์เดา map ถูกทุกอย่าง ซึ่งบอกตรงๆก็คือมั่วนั่นแหละครับ แต่ตอนนั้นคือลุ้นจริง และในเพจก็คุยกันสนุกมากด้วย ได้แจก skin แฟนเซนไปหลายคนเลย ถ้าอยากให้มี moment แบบนี้อีก ก็ภาวนาให้ผมเดาถูกอีกสักทัวร์ในปีหน้านะครับ อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นยังไงที่มาทำ YouTube แล้วมีแนวอะไรที่อยากสนใจทำแบบอื่นบ้างไหม คือตอนนั้นผมเพิ่งเรียนจบครับกำลังจะเริ่มหางานทำ ผมก็ได้ไปลองทำงานแปลกๆ ที่ไม่ตรงกับสายที่เรียนมาเยอะอยู่ครับ แบบทำเอาสนุกล้วนๆ ตั้งแต่เขียนบทความเขียนข่าวให้บริษัทเกม เป็นพนักงานขายเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้าง เป็นผู้ช่วยนักวาด comic ยันที่ฮาที่สุดคือรับแก้แดงใน Dota ครับ คือผมก็จะให้เวลาตัวเองลันลาสัก1ปี ก่อนที่จะไปหางานทำจริงจัง แล้วช่วงประมาณ 3 เดือนสุดท้าย อยู่ๆผมก็คิดอยากจะทำ YouTube ในช่วงที่ Valo ออกมาพอดี แล้วช่วงแรกๆเกม Valo เนี่ย บอกตรงๆว่ามันไม่ต่างอะไรจาก Counter Strike เลยครับ ผมที่เล่น Counter มาเยอะอยู่แล้ว ก็เลยเข้าใจตัวเกมเร็ว เล่นแป๊บๆไม่ทันทำอะไรก็ขึ้น Im แล้ว ก็เลยตัดสินใจทำคลิปออกมา จุดเริ่มต้นก็ประมาณนี้ครับ ส่วนแนวอื่นๆที่อยากลองทำดู ความจริงก็อยากลองทำคลิปเล่นเกมผี ไม่ก็เกม speedrun แบบที่เห็นในคลิปนี้ครับ แต่ก็คงไม่ได้ลงในช่องนี้หรอกมั้ง plan คอนเทนต์ปีหน้าจะมีอะไรใหม่ๆไหม อันนี้ผมก็จะปรับคอนเทนต์ตาม feedback ของคนดูแหละครับ คลิปแนวไหนผลตอบรับดีก็จะทำต่อไป อันไหนแย่ก็จะปรับลดลง อย่างช่วงเกมเปิดแรกๆ คนดูในช่องก็จะชอบดูไกด์การเล่น agent เล่น map ต่างๆ แต่หลังๆเนี่ย คนจะนิยมดูคลิปยาวๆ ที่คุยเกี่ยวกับการแข่ง e-sport มากกว่า ถ้าเป็นไกด์ก็จะเป็นพวก aim routine หรือเทคนิคเฉพาะของ pro player ที่หยิบมาแปลตามคำเรียกร้องของคนดู จริงๆ จะบอกว่าคลิปแนวแปลเทคนิคที่ pro player สอนเนี่ย ผมโดนด่าอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะ ว่าก๊อปคลิปของโปรมา แต่ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับ เช่นว่าถ้าคนดูอยากดูคลิปแปล aim routine ของ Demon1 แต่ห้ามเอา aim routine ของ Demon1 มาใส่ในคลิป แล้วมันจะเป็น aim routine ของ Demon1 ได้ยังไง คือจะให้ผมนั่งคิดนั่งเดาเอาเองเหรอครับ ว่าโปรคนไหนเขาซ้อมยังไงกันบ้าง ผมจะไปตรัสรู้ได้ยังไง บางทีหนักๆเลยก็คือหยิบ gameplay ของโปรมาวิเคราะห์ ก็มีคนด่าว่าเอา gameplay ของคนอื่นมาหากินอีก ทั้งๆที่ไอการวิเคราะห์การเล่นของนักกีฬามืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นวิเคราะห์การสู้ของนักมวย การเล่นของนักบอล หรือแม้กระทั่งใน Valorant เนี่ยโบสเตอร์ก็ทำซีรีส์วิเคราะห์การเล่นของโปร คนอื่นเขาก็ทำกันได้ตามปกติ คือผมคิดว่าถ้าคุณอยากเก่ง ก็ควรจะเรียนรู้จากคนที่เก่งที่สุดครับ ผมก็เลยพยายามจะหา reference ที่ดีที่สุดมาให้เรียนรู้ ไม่ใช่นั่งเทียนเขียนลอยๆขึ้นมาเอง จากคนที่ไม่ได้เก่งระดับนั้น แต่สุดท้ายก็นั่นแหละครับ ไม่ว่าใครจะว่ายังไง ผมก็ยังยืนยันว่าคอนเทนต์จะออกมาตาม feedback ของคนดู อันไหนคนดูเยอะคนชอบก็ทำต่อ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆชอบคลิปไหน การกดไลค์คอมเมนต์กดแชร์ ก็เหมือนเป็นการโหวตให้ทำคลิปแนวนั้นต่อนั่นแหละครับ รู้สึกว่าพอพี่ทำคลิปยาวแล้วดูสนุกขึ้นสัก 30 นาทีขึ้นไปเป็นพอดแคสต์ก็ได้ไม่ต้องตัดต่อมากอันนี้ดูจากผลตอบรับถือว่าดีจริงครับปีนี้เป็นปีแรกที่ทำคลิปแนวนี้ถ้าผลตอบรับดีก็ได้เจอกันยาวๆปีหน้าผมเตรียมการไว้แล้ว พี่ชอบเกมอะไรก่อนจะมี Valorant ครับคือผมเล่นเกมเยอะมากๆๆครับไม่ได้ยึดติดกับเกมไหนเป็นพิเศษแล้วแต่เป็นช่วงไปจะเก็บเวล MOBA ยิงปืนฟาร์มมอนวางแผนสร้างบ้านบริหารเมือง Souls-like hack slash speedrun เล่นหมดแหละครับคือเด็กติดเกมของแท้แต่ถ้าถามว่าเกมไหนชั่วโมงเล่นเยอะที่สุดคือ Dota ครับเล่นตั้งแต่เล็กจนโตรวมตั้งแต่ Dota 1 Dota 2ทุก ID น่าจะเกินหมื่นชั่วโมงไปแบบไกลมากแล้วแต่ปีล่าสุดก็พยายามจะเลิกหลายรอบแล้วนะครับถ้าออกจาก loop นรกได้ชีวิตจะดีขึ้นเยอะ อยากให้พี่ทำเกม Counter PUBG บ้างครับก่อนทำ Valorant เนี่ยผมเคยทำ Counter กับ Dota มาก่อนแล้วแต่คนไทยที่เล่น Counter แบบ hardcore ไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับส่วน PUBG ผมชอบดูแข่งแต่ไม่เชี่ยวชาญอะไรในเชิงลึกเลยตอนที่เคยเล่นก็บ่งโรงเรียนอย่างเดียวก็ไม่แปลกครับที่จะไม่ได้เรียนรู้อะไร ตั้งแต่มีแข่ง VCT ชอบรายการไหนมากที่สุดเอาแบบรวมๆทั้งอีเวนต์คือ Master Tokyo กับแชมเปี้ยน 2023 ครับ พี่จะลงลึกลีกจีนช่วงไหนครับปัญหาของลีกจีนสำหรับผมเลยก็คือข้อมูลลึกๆที่หยิบมาเล่าเป็น story แบบโซนอื่นได้เนี่ยมันเป็นภาษาจีนครับแล้วผมอ่านไม่ออกครับก็เลยพูดได้แบบผิวเผินตามที่เห็นในปัจจุบัน skin ที่ชอบที่สุดในทุกปืนผมจะบอกความจริงตรงนี้เลยนะครับว่าผมไม่ใช่สายแฟชั่นไม่ว่าจะเกมไหนเรื่อง skin เรื่อง cosmetic อะไรเนี่ยไม่เคยอยู่ในความสนใจของผมเลยแม้แต่นิดเดียวส่วนใหญ่ skin ที่ได้มาก็ได้มาฟรีไม่ก็ลดราคาในตลาดมืดทั้งนั้นเพราะฉะนั้น skin ที่ชอบที่สุดไม่มีครับแล้วรู้สึกโชคดีมากที่เป็นคนแบบนี้เพราะได้ประหยัดเงินไปเยอะเลยถ้าผมเป็นสายแฟชั่นในทุกเกมที่ผมเล่นมาเนี่ยน่าจะได้หมดไปเป็นล้านแล้วแหละ อนาคตระบบลีกจะตายเหมือน Dota 2 ไหมครับ อันนี้ถ้าใครเล่น Dota 2 เนี่ยจะ get ว่า 1 Dota 2 ไม่มีระบบลีก เป็นการจัดแข่งแบบอิสระ และ 2 Dota 2 มันไม่ได้จะตายเพราะ e-sport หรอกครับ มันจะตายเพราะ dev ของ Valve เป็นเสือนอนกิน ที่มีท่อน้ำเลี้ยงเป็นร้านค้า Steam จนไม่จำเป็นต้องสนใจตัวเกมมากกว่า patch ก็น้อย ระบบ rank ก็เละเทะ มี trade win actor ปั๊ม rank smurf ก็เยอะแถมเกมก็ยาก commu ก็ไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่ แต่ผมมองว่า Dota เนี่ยยังไงมันก็ไม่ตายหรอกครับ คือมันจะแค่ไม่โตขึ้นเฉยๆ ฝั่ง e-sport ยอดวิวทัวร์ Dota ก็ใกล้ๆกับ Valorant นี่แหละ แต่ความต่างของ Dota ก็คือ เขาอยู่ได้ด้วยนักลงทุนภายนอกที่ทุ่มเงินทำทัวร์กันเยอะ เลยมีงานแข่งเงินรางวัลสูงตลอดปี พี่กินข้าวอะไรในชีวิตประจำวัน ช่วงนี้กินข้าวหน้าไก่ แล้วก็ทำพวกอกไก่อบใส่เห็ดใส่ผักกินครับ ปกติปีก่อนหน้านี้เนี่ย ผมก็กินอาหารตามสั่งผัดๆทอดๆนี่แหละครับ แต่ถ้าใครจำได้เมื่อต้นปี ผมบอกในเพจว่าผมเจ็บหน้าอกแล้วก็หน้ามืด ต้องไปโรงพยาบาลเลย ตอนนั้นผมกลัวตายมากครับ ถึงจะโชคดีที่ไม่ใช่โรคเกี่ยวกับหัวใจหรืออะไรร้ายแรง แต่ความกลัวนั้นมันก็ติดอยู่ในใจไปแล้วครับทำให้ผมเริ่มโฟกัสเรื่องการกินให้ดีมากขึ้น เพราะกลัวตายนั่นแหละ แต่ของอร่อยก็กินเป็นช่วงๆนานๆทีได้ครับในโอกาสพิเศษ ไม่ใช่คนเคร่งอะไรขนาดนั้น ไหนๆก็เปิดกล้องแล้วคอสเพย์หน่อย จะได้เห็นพี่ใส่บ็อกเซอร์โชว์กล้องอีกไหมครับ พวกคุณน่าจะคิดว่าผมจะเปิดกล้องในคลิปนี้ ความจริงผมก็รู้ว่าควรเปิด แต่จากที่ผมลองพยายามมาหลายรอบหลายคลิปแล้ว ผมก็รู้สึกว่าไม่ชอบอยู่หน้ากล้องเลยแม้แต่นิดเดียว คือผมเป็นคนโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบให้คนเห็นเยอะๆ หลังจากนี้ก็เลยน่าจะไม่ได้เห็นผมไปอีกนาน แล้วผมก็บอกแล้วนะครับ คลิปนั้นผมไม่ได้ใส่บ็อกเซอร์ มันคือกางเกงขายาวเว้ย สรุปด็อกกี้นี่ใช่แอดมินเพจ Rednight ตัวจริงไหมครับ ผมว่าพวกคุณโดนด็อกกี้หลอกแล้วครับ ผมมีนิสัยเสียชอบเก็บคำพูดคนอื่นมาคิดเล็กคิดน้อย มีวิธีแก้ไหมครับ มันก็ต้องแก้ที่ความคิดของเรานี่แหละ ความจริงแล้วพื้นฐานเลยก็คือ เราไม่ควรให้คำพูดของคนอื่น มามีผลกระทบต่อชีวิตของเราขนาดนั้นครับ มันเสียเวลา ชีวิตมันสั้นเกินไปที่จะคิดวนอยู่กับอะไรแบบนั้น โฟกัสกับเป้าหมายของเราก็พอ อีกเรื่องคือพี่ดูอนิเมะไหมครับ ชอบเรื่องอะไรมากที่สุด ก็ดูเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะชอบแนวแก๊กๆปั่นๆหลุดโลก อย่างไซคิหรือโคโนซุบะ แต่เมื่อก่อนตอนเด็กเนี่ย ผมชอบดูเมะแนวตับแตกมากๆ พวกแครนนาดอโนฮานะแองเจิลบีแต่หลังๆเหมือนดูเยอะจนตับภูมิคุ้มกันดีจัดไม่อินไปแล้ว เลยมาดูเมะต้องๆหลุดโลกแทน แต่ล่าสุดดูฟรีเลนก็สนุกดีนะครับ tempo เบาๆเรื่อยๆผมก็ชอบ เหตุผลอะไรถึงทำเกี่ยวกับ e-sport ง่ายๆเลยคือผมชอบกีฬานั่นแหละครับ ชอบดูการแข่งขัน หลักๆคือมวยกับ e-sport แต่ผมมีประสบการณ์ตรงในวงการเกมมากกว่า เลยคิดว่าจะทำได้ดีครับ What you rank ถามกันทุกวันก็ตอบทุกวันนะครับ แอคที่แล้วที่เคยทำคลิปไปคือ Im 2 ตอนนี้ปัจจุบันคือ Im 1 แต่ปกติแล้วผมไม่มี rank หรอกครับ เพราะผมขี้เกียจเล่น Valorant มันเป็นเกมที่ลง rank แบบโซโล่ไม่สนุกเลยแม้แต่นิดเดียว และคิดว่าปีหน้าคงจะไม่ได้เล่นแล้วแหละ ยกเว้นช่วง map ใหม่ agent ใหม่ออก ถึงจะมีอะไรให้สนุกบ้าง หลังจากเจ็บข้อมือพักไปนาน ระหว่างนั้นมีการรักษาดูแลอะไรยังไงบ้าง อันนี้น่าจะจำผิด ผมไม่ได้เจ็บข้อมือ แต่เป็นเจ็บข้อศอกครับ แต่การดูแลรักษาคงไม่ต่างกันมาก คือหยุดกิจกรรมที่ทำแล้วเจ็บ ประคบร้อนเย็นตาม timing แล้วก็นวดเบาๆบริหารตามที่หมอบอก แต่ยังไงผมก็ไม่หายขาดนะครับ เป็นมา 4-5 ปีแล้ว ถ้าทำอะไรหนักเกินไปก็จะกลับมาเจ็บเหมือนเดิม เป็นอีกเหตุผลที่ผมไม่อยากเล่นเกม competitive ที่ใช้แขนเยอะ คือถ้าสนุกแล้วมันเสี่ยงเจ็บก็น่าเสี่ยงดู แต่นี่ไม่สนุกแล้วยังจะเจ็บอีก ก็ไม่รู้จะเล่นไปทำไม เก็บแขนไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าครับ อยากเห็นไฮไลท์ของจานครับ คือถ้าคุณได้ดูคลิปผมทุกคลิป คุณก็น่าจะเห็นมันผ่านตามาบ้างแล้ว มันก็แทรกๆอยู่ในคลิปสอนช่วงปีแรกๆนั่นแหละครับ แต่หลังๆมาตอนผมเล่น ผมไม่ได้เน้นยิงหัวคมๆแล้ว เน้นยิงหลังชาวบ้าน ไม่ก็จัดนั่งจุ่มมุมน่าเกลียดน่าเกลียด ไม่เป็นภาระของแขนดีครับ แต่มันคงจะเป็นไฮไลท์ไม่ได้ เพราะสไตล์การเล่นมันทุเรศเกิน แต่ผมคิดว่านี่คือเครื่องพิสูจน์เลยนะครับ ว่าทุกคนสามารถขึ้น Immortal ได้ โดยการใช้ความรู้เป็นหลัก ไม่ต้องพึ่งพา aim มากขนาดนั้น ทำไม Chamber buff แล้วยังอ่อนอยู่เลยครับ ตอนนี้ Chamber ก็ไม่ถึงกับอ่อนเกินหรือเก่งเกินนะครับ ในแข่งก็เห็นอยู่บ้างในแผนที่ที่มีความ unique ใน rank ผมก็มองว่าเล่นได้นะ ไม่ได้อ่อนน่าเกลียดอะไร จากวิกฤตที่ Chamber สร้างไว้ในปี 2022 ผมว่าตัวมันคงไม่กลับมาเก่งขนาดเป็น meta อีกแล้วครับ dev เขาน่าจะเข็ด แล้วก็มีคำถามแนวๆว่า ทีมนู้นทีมนี้ปีหน้าจะไหวไหมจะแชมป์ไหม Fnatic Heretic Sentinel Team Liquid คือผมมองว่าโซน EMEA เนี่ยเป็นโซนที่ gap ของทีม ใกล้เคียงกันมากที่สุดใน 4 โซนนะครับ ปีหน้าใครจะขึ้นมาได้ก็ไม่แปลกขนาดนั้น แต่ถ้าจะเอาแชมป์เรียงตามโอกาสที่เป็นไปได้ ผมให้ Heretic มากสุด เซน Fnatic รองลงมา และมาน้ำก็ภาวนากับพระเจ้าเอาครับ ต่อไปถ้าพี่เป็นคนจัดแข่งจะให้ลีกมีกี่ทีม ตกชั้นมีกฎอะไรบ้างเก็บคะแนนยังไง โอ้โหคำถามนี้เนี่ยเอาไปทำคลิปแยกได้อีกคลิปเลยนะครับ แต่เอาคร่าวๆผมว่าโซนละ 12 ทีมโอเคแล้ว ตกชั้นก็ 2 อันดับล่างตก tier 2 และ 2 อันดับบนของ tier 2 ก็ขึ้นมา tier 1 ระบบเก็บคะแนนของปีหน้าก็โอเคขึ้นเยอะ แต่ที่ยังไม่ชอบมี 2 อย่างก็คือ ทัวร์ใหญ่ทัวร์อินเตอร์มันน้อยเกินไป และจำนวนทีมในทัวร์เนี่ย8ทีมแบบ Master แรก ผมว่ามันแทบจะไม่ใช่ทัวร์ใหญ่แล้ว ขั้นต่ำสำหรับผมควร 12 ทีมขึ้นไป แล้วชิงแชมป์โลกก็สัก 16-24 ทีมไปเลย แล้วในทัวร์ใหญ่แต่ละทัวร์ก็มีสล็อตเล็กๆให้ทีม tier 2 เสียบเข้ามาสักทีม 2 ทีมจะแจ่มมากครับ พี่คิดว่านักแข่งคนไหนใกล้เคียงกับคำว่า GOAT มากที่สุดครับสำหรับผมใน Valorant ยังไม่มีใครใกล้เคียงสักคน Greatest of all time เนี่ยมันมีไว้สำหรับผู้เล่นที่ครองยุคสมัยของตัวเอง แบบใครก็เอาไม่ลงตลอดระยะเวลายาวนาน ตอนนี้ผมให้คุณคิดในเงื่อนไขนี้ใน Valorant ตลอด 4 ปีที่ผ่านมาก็ยังไม่มีใช่ไหมครับนั่นแหละ ปกติงานในชีวิต Rednight ทำวันละกี่ชั่วโมง รู้สึกว่าคลิปยาวน่าจะกินเวลาชีวิตเยอะ พวกคลิปยาวเนี่ยกินเวลาเยอะจริง หลักๆคือผมต้องไปนั่งหาข้อมูล insight ด้วยการนั่งฟังสัมภาษณ์ของโค้ชนักแข่ง หรือไม่ก็พอดแคสต์คนในวงการต่างๆ ถึงจะได้ข้อมูลแบบวงในมา แล้วส่วนใหญ่คลิปพวกนั้นเนี่ยมันยาวระดับชั่วโมง2ชั่วโมงเป็นเรื่องปกติเลย บางทีผมนั่งดูทั้งคลิปเพื่อเอาข้อมูลมาพูด3ประโยคในคลิปเราก็มีครับ แต่ถ้าถามว่ากี่ชั่วโมงก็ตอบยากเลยเพราะแต่ละคลิปมันก็ใช้เวลาไม่เท่ากัน แถมผมมีขั้นตอนที่ต้องนั่งตัดเสียงรบกวนด้วยมือของตัวเองด้วย รวมทุกขั้นตอนคลิปนึงเนี่ยอาจจะสัก 15-20 ชั่วโมงก็ได้มั้งครับ ตั้งแต่คิดคอนเทนต์ research หาข้อมูล สรุปข้อมูลเขียนบทอัดเสียง ตัดเสียง ทำภาพกราฟิก ตัดต่อ render ทำปกลงคลิป ก็คงประมาณนั้นแหละ พี่คิดว่าลีโอจะกลับมาเก่งเหมือนเดิมไหมครับ อันนี้พูดยากเลย เพราะเห็นมินิเขาบอกว่าอาการของลีโอเขากระทบต่อการเล่นค่อนข้างหนัก ถ้าห่างหายจาก Valorant ไปเป็นปี ก็มีสิทธิ์จะกลับมาไม่เหมือนเดิม แต่ผมก็คอยเอาใจช่วยเสมอครับ ตามช่องนี้มานานไม่เคยดูไลฟ์ช่องนี้เล่นเลย มีทางไหนบ้างอยากเล่นด้วยสักครั้ง สู้ๆต่อไปครับ เอาจริงๆนะครับ ถ้าใครตามช่วงบุกเบิกของช่อง แบบประมาณ 1,000-2,000 sub แรก อาจจะโชคดีได้เห็นผมไลฟ์ Valorant ตอน beta นะครับ ตอนนั้นมีคนนั่งดูอยู่ 4-5 คน คุณภาพการ stream เนี่ยห่วยมาก และมันทำให้ผมรู้ตัวเองเลยว่า ผมไม่ชอบการ stream เลย เกร็งสุดเหนื่อยสุด อย่างที่ผมบอกว่าผมโลกส่วนตัวสูง ชอบเล่นเกมคนเดียวเงียบๆมากกว่า มิดกับฟูเซนฟอร์มทีมไหนดีกว่าครับตอนนี้ ถ้าตอนนี้ในปัจจุบันก็น่าจะเห็นตรงกันนะครับว่ามิดแต่ในอนาคตผมว่า 2 ทีมนี้เนี่ยก็คงสู้กันยาวๆสลับกันไปมานั่นแหละ น่าจะใกล้เคียงกัน โมเมนต์ที่ประทับใจใน VCT 2024 โมเมนต์ที่เซนชนะมาสเตอร์มาดริดครับ การดึงโมเมนตัมของเกมแบบนักแข่งทำยังไง โมเมนตัมก็คือการที่ทีมนั้นเป็นฝ่ายคุมเกม คือแผนที่วางมาคิดมาทำและมัน work ผ่านตลอด ได้ win ไปเรื่อยๆ คือได้โมเมนตัม แต่ถ้าเราจะเบรกก็ต้องแก้แผนปัจจุบันให้ขาด จนอีกฝ่ายต้องเปลี่ยนวิธีเล่น ก็คือเราได้โมเมนตัมคืนมา เพราะเรากลับมาคุมเกมได้ จะเบรกด้วยการ pause ให้โค้ชแก้ หรือ IGL ผู้เล่นแก้กันเองก็ได้ แต่ปกติโค้ชเขาจะมองเห็นภาพรวมของเกมมากกว่า ประมาณนี้ครับ ตอนพี่พากย์เสียงพากย์ท่าไหนครับท่าถือไมค์แบบร้องคาราโอเกะครับ เพราะไม่มีขาตั้งไมค์โคตรปวดแขนเวลาถือเป็นชั่วโมง หลังเว็บ stat ที่ละเอียดละเอียดปิดไป จะได้เห็นวิเคราะห์ stat แบบเดิมไหมครับ คือผมก็อยากทำให้ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่รู้จะเอาข้อมูลที่ลึกขนาดนั้นมาจากไหน เหมือนมันจะต้องเขียนโค้ดและขอดึงข้อมูลจาก Riot เอา ซึ่งผมทำไม่เป็นครับ ตอนนี้พวกสาย stat เนี่ยเขาก็รอแพลตฟอร์มใหม่ที่จะมาแทน Run It Back ได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครลงทุนหรือเปล่า เดาว่าอนาคตน่าจะมี แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกมั้ง ไม่ว่ายังไงผมก็ทำเต็มที่เท่าที่ทำได้ครับ ถ้ากด solo rank แล้วเจอผู้เล่นไม่เก่งไม่เป็นงานจะแก้ยังไง ให้กำลังใจตัวเองยังไงก่อนกดตาต่อไป คือมันไม่น่าจะแก้อะไรได้นะครับ solo rank ไม่ว่าจะเกมไหน เราก็ต้องเล่นจนแบกเกมได้แบบสม่ำเสมอ rank มันถึงจะขึ้น มันยากกว่าปาร์ตี้อยู่แล้ว แต่ข้อดีก็คือมันจะทำให้เราแกร่งขึ้นครับ พอถ้า rank เรามัน up แปลว่าเราแบกได้ตลอด และที่ถามว่าจะให้กำลังใจตัวเองยังไงก่อนกดต่อ ผมว่าไม่ต้องให้กำลังใจหรอกครับ ถ้าไม่อยากกดต่อก็อย่ากดเลย จะทรมานตัวเองทำไม คือผมไม่ค่อยเจอปัญหานี้นะครับ เมื่อก่อนเวลาแพ้ มีแต่จะอยากกดซ้ำจนกว่าจะชนะ สุดท้ายก็ไม่ได้นอน แต่ถ้าแพ้แล้วไม่อยากกดเนี่ย ดีเลยครับ จะได้เอาเวลาไปนอนไปกินข้าว หรือไปเล่นเกมอื่นที่มันจะลงใจมากกว่า คิดว่า Talon จะมีโอกาสดึงผู้เล่น Academy มาเล่นในชุดหลักไหม ยังไงก็มีอยู่แล้วครับ เพราะการลงทุนทำทีม Academy เนี่ย จุดประสงค์ของทุกทีมก็คือ เอาไว้ปั้น young talent เข้าทีมชุดหลักอยู่แล้ว และถือเป็นเรื่องดีนะครับที่ Talon ทำได้ ฝั่ง NA แทบจะไม่มีใครทำ เพราะค่าตัวผู้เล่น tier 2 NA ก็แพงเกินไป มีแค่ Sentinels ทีมเดียวเองครับที่จ่ายไหว คิดยังไงกับการที่โค้ชฟอสไม่จริงจังกับ off-season เอาจริงๆผมว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจของโค้ชคนเดียวหรอกครับ ของแบบนี้มันต้องตัดสินใจร่วมกัน ซึ่งถ้าทีมเขาตกลงปรงใจว่าจะใช้ off-season เพื่อลองแผนล้วนๆก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรครับ โดยเฉพาะทีมที่ใช้ชุดผู้เล่นเดิมแบบ Talon แต่ส่วนตัวผมก็อยากให้ทีมที่ยังไม่เคยชนะอะไรเลย เล่นเพื่อทำให้ทีมเคยชินกับชัยชนะมากกว่า เพราะอย่าง EDG เนี่ยเขาชนะแชมป์โลกไปแล้ว เรื่องชัยชนะก็เหมือนติ๊กถูกปลดล็อกไปแล้วเลยไม่จำเป็น แต่ก็อย่างที่บอกครับ แนวทางแต่ละทีมไม่เหมือนกัน เราจะชอบหรือไม่ชอบก็ไม่ผิด แต่ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทีมเขาครับ คิดว่า Talon มีหวังมากแค่ไหน ถ้าหวังเอาสล็อตไปทัวร์อินเตอร์ ผมว่ามีหวังอยู่แล้วครับ ในทัวร์ที่มีสล็อตให้เยอะๆ แบบสัก 3-4 สล็อต แต่ถ้าถามเรื่องหวังเอาแชมป์อินเตอร์เลย ผมว่าทีมนี้เนี่ยยังไม่มีใครเก็บประสบการณ์รอบแบบ top 3-4 ในอินเตอร์ หรือความกดดันระดับรอบชิงแบบ BO5 ได้เลย ผมว่าการไปแตะเป้าหมายนั้น ควรจะเป็นเป้าหมายแรกก่อนครับ ซึ่งผมก็จำได้ว่าครูเคยพูดไว้อยู่ว่าเป้าหมายเขาคือ top 4 อินเตอร์ก็แปลว่าเห็นตรงกัน พี่จองบัตร Masters Bangkok ได้วันไหนบ้าง ต้องบอกว่าผมไม่ได้ไปนะครับ เพราะต้องเลี้ยงดูลูกกระตุยตัวน้อย ผมอยู่บ้านคนเดียวครับ ไม่มีใครช่วยดูได้ คือแทบจะออกไปไหนไม่ได้เลย พี่คิดว่าไงกับทีม tier 2ของปีนี้ ปีนี้หมายถึง 2025 ใช่ไหมครับ คิดยังไงยังไม่รู้เลยครับ แต่คิดว่า gap ระหว่าง tier 2กับ tier 1เนี่ยจะใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีครับ top 3 ของแต่ละโซนที่เน้นแผนการเล่น ถ้า top 3 เรื่องแผนการเล่นในปีหน้า ก็ยังไม่อาจรู้ได้เพราะยังไม่ได้เริ่มแข่ง แต่ถ้าเอาทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องการทำแผนดี และฉลาดมาตลอดในทุก meta ก็ Gen.G กับ G2 ครับ ขอห้องเรียน Valo อีกครับชอบมาก เจอกันเรื่อยๆไม่ต้องห่วงปีหน้าผมเตรียมไว้หลายอย่างเลย อยากดูคลิปเกี่ยวกับ aim เกี่ยวกับ Vortex อีกครับ คือหัวข้อนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่ผมจะต้องใช้ reference จากผู้เชี่ยวชาญนะครับถึงจะทำได้ เพราะส่วนตัวผมไม่ได้อยู่ในวงการนี้ วงการ aim เนี่ยมันคือ niche ที่แบบเฉพาะเจาะจงมากๆ แยกออกจากเกมทั่วไปไปอีกไกลลิบเลย แต่ถ้าใครไปเจอข้อมูลอะไรมา และอยากให้ผมแปลหรือทำสรุปให้ก็ลองส่งมาได้ครับ ปีนี้มี rookie หน้าใหม่น่าจับตามองเยอะไหม เยอะเลยครับ น่าจะได้เห็นผ่านๆกันบ้างแล้ว เวอร์โนมาดาคายัก โคล่านูเพอร์เซีย ปาปี้ฮันมินเจียน คุชชี่ฟอเรเซน วิก สไปโคติเซีย โอ้เพียบครับ เยอะมากๆ ตอนนี้เซต้าเก่งไหม ผมคิดว่าพวกเขาจะเก่งขึ้นกว่าปีที่แล้วครับ ปีที่แล้วเขาใช้เด็กใหม่ไปเลย แต่ปีนี้เขาใช้เด็กจาก tier 2ที่มีประสบการณ์แข่งเยอะอยู่แล้ว คิดว่าน่าจะดีขึ้น จบคลิปตอนนี้เลยได้ไหมครับคือผมยังไม่อยากจบเลยนะครับ กะจะคุยยาวๆอีกสัก 3 ชั่วโมง แต่คุณยีซี่ตูน6794 บอกว่าให้จบ โอเคจบก็ได้ครับ ถ้าใครอยากดูต่อนะไปโทษยีซี่ตูน6794 ได้เลย ไปละ ผมล้อเล่นนะครับคำถามคลิปนี้หมดแล้ว ถ้าของใครตกหล่น ผมจะไปพิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาพูดคุยกัน และขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่าน ใครต้องเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ใครนั่งเล่นเกมอยู่บ้านก็ขอให้เล่นให้สนุก อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดเจอกันอีกทีในปีหน้าสำหรับปีนี้ good luck have fun แล้วพบกันใหม่ในปี 2025 สวัสดีครับ